โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโซวิทมีในมินิเกม BedWar EP 2 นะฮะผม โอเค นะครับ ตอนนี้ทีม บู7แดง7นะฮะ โอเค เราก็ฟาร์มเหล็กไปนะฮะ ฟาร์มเหล็กยาวไปยาวไป ตอนนั้นเขาเถียงกันอยู่นะฮะเฮ้ยมึงเอาไปเฮ้ยเฮ้ยกูจะขอมั่งมันไม่ให้เว้ยนะ อะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคเฮ้ยในบล็อกกันแล้วต่อไปพวก let's go go ไปไป เห็นพระคุมเราไหมเนี่ยพระคุมเราเห็นเป้า นะฮะเรายกให้เรายกให้ ใครมาวางไออันนี้ไว้ตรงนี้วะ อย่าให้รู้นะแม่ตบให้ โอเค อ่ะ ใครไม่มีกางเกงใส่ lucky block lucky block โอเค lucky block ปึ๊บ ได้รับ damage เล็กน้อย จากตดมังกร โอเค เนี่ย เห็นว่าลัดหน้าด้านๆเลย อะไรของมึงวะ แค่นี้ก็อยู่ละ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ ยังไม่มีบล็อก สีเราจะเถื่อนไปไหน อีกแล้ว มาลาดกูอีกแล้ว You dead die ไอ้สัส You dead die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  อยากได้บล็อกเว้ย โอ้โหไม่เข้าตัว ขอละบล็อกไม่ให้กูดิ โอเคฟาร์มต่อไป นะฮะ ฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไป เป็นไงล่ะ ได้นี่อีกละ โอเค กันไว้เผื่อระเบิด ขอละ ขอละบล็อก บล็อกเพศ บล็อกเพศ บล็อกพีซบล็อกพีซก็คือ บล็อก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  โอเคเมากัญชา บล็อกไอห่านเอ้ย โอเคครั้งสุดท้ายแล้วจะไปละ ไม่ได้บล็อกไปแล้วนะ โอเค โอเค ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละ เอาบล็อกดีกว่า บล็อก สเต็ง ไปเอากาวิตี้มั่ง ขอสัก10สัก10โอเค แล้วต่อสูงไปทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยพวกต่อสูงไปทำไม เอาวัดโอ้โหเกือบตก โอเค นะ เองไม่บุกเองนะเราบุกเองนะ โอ้โห พวกทำอะไรกันอยู่วะ อ่ะแย่งกูให้หมด แย่งให้หมดแล้วก็ไม่ชนะกันมาแย่งทำไมวะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจพวกเราหายไปไหนหมด จะมาแย่งกูใช่ไหม กูรู้ กูเรียนมา โอเค มีเห็นปะน่ะได้แล้วไม่เอา กาวิตี้ เอามาทำอะไรกาวิตี้ ดาบไฟใช่ปะ อาหารพร้อมอ่ะไป ช่างมันเอาไปเลย โอเค โอเคโอเค What มา โอ้โหลืมอีกแล้ว ช่างมัน ฝั่งมันคงจะยังไม่มีธนูมั้ง ตกอีกกรรม นึกว่ายังไม่มีธนูแต่ที่แท้ไม่มี เปิดให้แล้วทำไมไม่ไปกันวะทีที่ไม่ได้เรื่อง โอเค นั่นแหละยังจะมาแย่งแค่โอ้โห แค่ลัคกี้บ็อกยังจะมาแย่งอะไรนักหนาวะ ขอธนูเขียนมันจะให้เปล่าวะ ขอธนูขอธนู มึงเห็นกูไปเนี่ย อ่ะ อืม โอเค บุก จัดการเองพวกเราตีอันนี้ให้แล้ว ถ้าไม่ได้ถ้ามาชนะนี่ จะทุบหัวให้ บอกเลย จะทุบหัวให้ ทุบเลยแหละ ตามได้ทุบถึงบ้านนะบ้านอยู่ไหนทุบอ่ะ อะไรตีให้ขนาดนั้นแล้วมาชนะก็บ้าเหรอวะ โอเคเหลือ5คนทีมกูก็ออกทีละคนทีละคน5คน5คนนะ โอเค อุตส่าห์ไปบุกให้ถ้าอะไรวะ ต้องเอาให้ชนะดี เอออย่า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 เลยอย่าเลยพวกอย่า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  โอเค ขอธนูขอธนูขอธนู ขอธนูมึงได้ยินไหมวะ บอกว่าขอธนูอ่ะ โอเค โอเค หมดกัน3คนเองไป โอเค โอเค เหลือ2ตัว เกมนี้ช่างยาวนาน จากตอนแรกที่กูเปิดได้ โอเค โอเคเหลือคนเดียว โอเคชนะ โอเคนะฮะ ก็ขอจบ BedWar แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ